ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยครับ มื้อนี้ก็ได้ รับของมาก็อีกแล้วครับ เป็นส่งหยังมาวันนี้ครับ ครับเป็นส่งมาให้ครับก็บ่ทันฮู้ว่าเป็นหยังครับ FC อยู่ทางกรุงเทพนั่นแหละครับพี่น้อง ที่ทางกรุงเทพ บ้านเพิ่นก็อยู่นาโพอำเภอนาโพนั่นแหละครับ เพิ่นส่งของมาเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับ ก็ส่งของมาครับ นี่ก็จะเปิดเบิ่งนะครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังครับ โอ้เปิดปิดอย่างดีตัวนี้ครับ FC ใจดีใจบุญครับพี่น้องเพิ่นก็ส่งมา ของมาเบิ่งครับเป็นหยังแหน่ โอ้พี่น้อง เอออันนี้ยังครับ เบิ่งแต่ละอย่างโอ้หลายอย่างด้วยครับพี่น้อง ครับโอ้ เป็นส่งกางเกงมาครับพี่น้อง กางเกงมาอย่างงามเลยครับอืม โอ้คืออยู่ครับ ถึกส่งอยู่ นี่คือกางเกงครับเป็นซื้อมาฝากครับเป็นส่งมาให้ นี่ก็เสื้อครับ โอ้เป็นซื้อเสื้อมานำครับ เบิ่งกันครับงามปานใดครับไอ้เนาะ เสื้อเสื้อ โอ้ เสื้องามด้วยครับ นี่เสื้อแขนยาวครับ โอ้สีลายลายขาวครับไอ้เนาะ คนงามน้ำใจดีครับพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ เออขอบคุณหลายๆเด้อครับ เพิ่นได้ ส่งเสื้อส่งมีหยังน่ะมีหลายอย่างอยู่ครับน่ะ มีเสื้อมีกางเกงนำครับ โอ้ ครับ นี่สิใส่เบิ่งก่อนครับ โอ้กางเกงนะ ได้กางเกง ได้เสื้องามแท้น้อเนาะครับ โอ้ขึ้นใส่ปลดกระดุมครับ โอ้ งามแท้น้อเลยน้อครับ ตอนนี้ที่ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเลยแหละครับพี่น้อง คือว่า <laughs> อืมครับ ใส่ซองซ้อนเลยนะครับ ครับ โอ้เสื้อเพิ่นยางงามเลยครับพี่น้องนี่ใหม่เอี่ยมอ่องเลยครับ งามแต่เสื้อหรอกครับพี่น้องคนบ่งามหรอกครับ คนก็ตอนนี้ก็ใส่แว่นนะครับผ่าตัดตามากะ กำลังได้หนึ่งเดือนครับพี่น้อง ต้องใส่แว่นตลอดเลยครับ ใส่แว่นกันแดดครับโอ้ได้เสื้อและกางเกงครับ นี่กาแฟครับ อื่นกาแฟยังกาแฟดำนี่ครับพี่น้อง ว่า กาแฟนี่ดีครับพี่น้องนี่คือสิแพงนะครับ กล่องหนึ่งครับ กาแฟ อู้ อันนี้ก็ เป็นน้ำตาลครับพี่น้องตาลโตนด คืออื่นอื่นน้ำตาลเขาเพิ่น เขาเฮ็ดเขาขึ้นเอาน้ำมาเนี่ยนะครับยอดตาลครับค่อยตาลครับ ตามบ้านเฮานะครับ น้ำตาลโตนดครับพี่น้อง นี่ อ่าอันนี้กับอันนี้ก็ใส่กระปุกครับ อันนี้เพิ่นใส่ยังไงนะครับอันนี้เป็นใส่ถุงมาเลยครับพี่น้อง นี่แบบเป็นจุถุงครับ กลิ่นหอมเลยครับหอมหอมครับหอมหวานแซ่บ ครับผมเคยกินแล้วครับแซ่บดีอยู่ กันเฮ็ดอันนั้นเนี่ยของหวานครับพี่น้องกันซื้อตัวนี้มาเฮ็ดของหวาน เป็นหลอดซองเฮ้ยอิหยังก็สร้างครับ ที่แซ่บและที่หอมหอมบักตาลนะครับเป็นหอม หอมแซ่บ นี่ครับ กาแฟ เพราะว่านี่อย่าง อันนี้ก็กะปิครับกะปิกุ้งกุ้งหอยโอ้บ่แม่น กะปิกุ้ง เอื้อนหยังเคย เคยคลองคลองคูน ครับโอ้ อ่านหนังสือบ่ใครออกครับ โอ้หอมครับพี่น้องหอม ตาแซ่บครับนี่ ได้กะปิแจ่วหน่อไม้ล่ะครับพี่น้อง ไปหาหน่อไม้มา มาเฮ็ดหน่อไม้อิหยังก็ใส่ถุงไว้ครับ เป็นเดือนครับพี่น้อง โอ้ครับเป็นส่งอาหารกันกินมาให้ครับพี่น้องมีแต่ของกินของใช้ครับ นี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ทางกรุงเทพครับเพิ่นส่งมาให้ก็ขอให้เพิ่น ร่ำให้รวย มีแต่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับอย่าเจ็บอย่า ไข้อย่าจนเด้อครับ ขอเจริญรุ่งเรืองครับ พระคุ้มครองครับปกปักรักษา โรคภัยไข้เจ็บอย่าไปเบียดเบียนอย่าไปไกลเด้อครับพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ส่งของมาให้ครับ มีกางเกงมีเสื้อมี มีกาแฟมีกะปิมีน้ำตาลโตนดครับพี่น้องเพิ่นก็ส่งเพิ่นคิดฮอด ครับตอนนี้ก็ บ่มีหยังดอกครับขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ